เพราะแต่ละปัญหานะคะไม่เหมือนกัน อาจจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน วิธีการที่เราจะใช้ปัญหาหรือการแก้ปัญหาก็แตกต่างกัน ปัญหานี้ใช้แบบนี้ ปัญหานี้ใช้แบบนี้ และปัญหานี้ใช้แบบนี้ค่ะ เขาจึงพูดว่าเหมือนคนเราค่ะ ไม่เหมือนกัน ความคิดไม่เหมือนกัน ความรู้ไม่เหมือนกัน รับความรู้ก็ไม่เหมือนกัน เช่นเดียวกันค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ และเราจะต้องปฏิบัติ และเราต้องใช้ในชีวิตประจำวันในทุกๆวันค่ะ เพราะมันจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์นั้น บางเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นั้นเข้ามาอยู่ตลอดเวลา เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า โอ้ชีวิตนี่มันยากเย็นจริงๆ โอ้ชีวิตนี่มันสุขสบายจริงๆ โอ้ชีวิตเรานี่โอ้มันแก้ไขได้ง่ายดาย นี่แหละค่ะ มันมีหลายๆอย่างที่ทำให้เราจะต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน เพราะอะไรคะ เพราะเราจะต้องยืนอยู่ตรงเนี้ย จนกว่าจะเราไม่ได้อยู่ณตรงนี้แล้วให้แก้ไขค่ะ เพราะทุกอย่างคือการเดินทาง ทุกอย่างคือการแก้ไข และทุกอย่างก็คือการเรียนรู้นั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ